มาต่อคำศัพท์ N4 นะครับคำที่ 224 ガス今月のガス代は5000円ですค่าแก๊สใช่ไหมเดือนนี้ค่าแก๊ส 5,000 เยนเธออาบน้ำอุ่นเยอะไปหรือเปล่านะครับน้ำร้อนนะครับแล้วก็อะไรต้มทำกับข้าวนะก็ใช้แก๊สหมดเลยนะครับคาโซเอรุ คาโซเอรุนับที่เราเจอไปเมื่อกี้นะครับมีแส้มีข้าวมีผู้หญิงนะครับฟาดฟาดฟาดผู้หญิงนับเข้าไปนะครับこの会場に客が何人いるか数えてくださいนับหน่อยซิว่ามีกี่คนมีแขกมากี่คนที่ห้องประชุมนี้นะครับガソリンガソリンスタンドเห็นไหมเวลาจำเนี่ยก็จำมาเป็นแพ็คไปเลยนะครับガソリンน้ำมันใช่ไหมก็ต้องคู่กับอะไรปั๊มน้ำมันนะครับガソリンスタンドนี่ガソリンがないのでガソリンスタンドへ行ってくださいก็ไม่มีน้ำมันนะก็ไปเติมไปที่ปั๊มหน่อยนะฮะガソリンスタンドでアルバイトしていますทำงานพาร์ทไทม์นะครับทำไบโตะนะครับอาร์ไบเนาะที่ปั๊มน้ำมันเป็นเด็กปั๊มเด็กปั๊มนะครับอันไหนง่ายเซไปเลยนะ คาตะนะครับ คาตะมีประตูครับนี่คือประตูแบบญี่ปุ่นเนาะตัวโทะใช่ไหมครับประตูบานเดียวอ่ะเราเคยเรียนประตู2บานใช่ไหมตรงนั้นเป็นมงประตูทางเข้านะครับอันนี้ประตูบานเดียวนะครับเปิดผึบผับผึบผับดูให้เป็นประตูแล้วกันนะฮะแล้วก็ มีคล้ายๆดวงจันทร์ดวงจันทร์นี่มาจากนิคุได้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับคล้ายๆประตูตรงไหนตรงไหนแอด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 ตรง หัวไหล่นะครับตรงไหล่นั่นเอง เป็นประตูไหมล่ะเป็นเนื้อประตูประตูมองไงก็ได้เป็นประตูนะครับ毎日パソコンで仕事をしているので肩が痛いですปวดไหล่นะครับปวดไหล่เพราะว่าทำงานทุกวันเนี่ยใช้อะไรครับ คอมพิวเตอร์นะทำงานโดยใช้คอมทุกวันนะครับคาตะคาตะกะอิไตนะครับต่อไปคาไตนะครับคาไตมาคันจิ3ตัวเลยนะครับก็มีคาไตคาไตคาไตนะ คาไตตัวแรกอะไรมันมีความเก่าใช่ไหมเหมือนขนมปังเก่าๆอ่ะนะครับเนี่ยเก่าเนาะใส่กรอบให้มันนะครับ ก็เอาไปเก็บไว้ก็เก่าหมดแล้วมันก็แข็งนะครับตัวเนี้ยตรงข้ามกับ หลวมยูรุย ก็คือถ้าเราจะดูความแตกต่างเนี่ยเราดูคำตรงข้ามมันก็ได้นะครับตัวนี้อย่างเช่นอัตมากะคาไตหัวแข็งนี่ตรงข้ามกับหัวหลวมเหรอนะครับ มันจะมีคำคู่กันอยู่นะครับคาไต้ตัวนี้ตรงข้ามกับยาวาระไกนิ่มอิชิกะ คาไต้หินมันแข็งเพราะว่ามันมีหินไงนะครับนี่ตัวนี้เป็นหินเนาะหินมันก็ต้องแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับคาไต้ตรงข้ามกับโมโลยที่แปลว่าเปราะบางคุจิกะคาไต้ปากแข็งนะเธอนี่อัตมะกะคาไต้ตัวนี้คุจิกะคาไต้ตัวนี้มันจะมีเซตของมันอยู่นะครับไปจำดูว่าใช้คันจิตัวไหนนะครับไม่แน่ใจก็ คาตาคานะไปก่อนฮิรากานะไปก่อนได้โคโนปังวะคาตาคุเตะเห็นไหมไม่มีเลยโคโนปังวะคาตาคุเตะทาเบราเรไนขนมปังเนี้ยมันแข็งมากนะกินไม่ได้เลยนะครับคาไต้แข็งยาวาระไกนิ่มนะครับคาตาจิครับ อันนี้แกะสลักแกะสลักแกะสลักนะครับให้เป็นรูปร่างเป็นประตูเป็นประตูไปแกะสลักไม้ให้เป็นประตูนะครับเป็นรูปร่างลักษณะออนยังไม่อ่านว่าเคอย่างเช่นอะไร จีโชเค รูปดิกที่เราเรียนเทเคใช่ไหมรูปเทเนี่ยคนเรียนภาษาก็จะได้นะครับเอาไปใส่คนได้ไหมนินเกียวที่มีรูปลักษณะเป็นคนก็คือตุ๊กตาต้องเป็นตุ๊กตาที่เป็นเหมือนคนด้วยนะどんな形のクッキーを作りたいですかอยากทำคุกกี้แบบว่ารูปไหนเป็นรูปหัวใจไหมรูปดาวไหมกลมๆไหมสามเหลี่ยมไหมนะครับอยากทำแบบไหนนะ ต่อไปเซตคาตาซึกุกับคาตาซึเกรุนะครับก็ verb คู่กันนี่มีกรรมนะครับก็คือสกรรมกริยา毎日少しずつ部屋を片付けましたค่อยๆเก็บห้องไปทุกวันห้องฉันใหญ่มากนะครับห้องฉันรกมากค่อยๆเก็บห้องไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเนาะ少しずつนะครับอันนี้เก็บห้องห้องเป็นกรรมตรงนะครับห้องเก็บ แล้วนะครับ物を捨てると部屋が片付きますทิ้งของไปนะครับห้องก็ได้รับการเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ片付きましたทิ้งไปเยอะฉันก็จัดของใหม่เลยนะ คาโจ อยู่มาอย่างยาวนานด้านขวาคืออะไรนะ ยาวใช่ไหมครับอยู่มายาวก็เป็นผู้อาวุโสอย่างเช่น ขะโจ บุโจ โรงเรียนก็เป็นอะไรโคโจเซนเซได้ก็คือเป็นอะไรกักโจเซนเซแบบนี้นะครับมหาลัยนะครับ โรงเรียนต่างๆแล้วก็บริษัทก็เป็นอะไรครับชะโจนะครับประธานบริษัทอันนี้คะก็คือแผนกนะครับมีบุโจแล้วก็ขะโจเนาะอันนี้หัวหน้าแผนก今月課長になりましたおめでとうございますนะครับ ได้เป็นหัวหน้าแผนกแล้วนะครับคัตสึ คิโตะคัตสึนี่คิดว่าชนะแน่ๆเขาเลยให้คิโตะคัตโตะให้ คิดแคทไปใช่ไหมครับชนะได้อะไรชนะได้อะไรคัตตาคัตตาเป็นรูปทะใช่ไหมครับชนะแล้วชนะได้เนื้อนะครับได้เนื้อนี่คือเนื้ออีกแล้วนะครับไม่ใช่ดวงจันทร์นะครับมีพลังมากกว่านี่พลังใช่ไหมครับก็ได้ตั๋วเข้าไปเลยความจริงเซถ้าเปลี่ยนด้านล่างนะครับเป็น มีดนะตั๋วมันจะต้องแบบมีรอยตัดใช่ไหมเป็นตั๋วแบบเคนน่ะลองจิ้มเคนดูก็ได้นะครับคล้ายๆกันตัวนี้นะฮะโคโนะชิไอนิ 勝つために1年間練習しましたฉันฝึกซ้อมตั้งแบบว่าปีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาชนะในเกมนี้เน่ จิตใจมุ่งมั่นคัตสึนะครับ คัปปุ อันนี้แก้วมีหูไหมตอบเร็วตอบ มีหูวาร์โดคัปปุนึกถึงถ้วยเวิลด์คัพถ้วยฟุตบอลน่ะฟุตบอลโลกอ่ะมันจะมีหูให้จับใช่ไหมฮะไม่มีหูเนี่ยก็ยกลำบากนะครับนันนิโรโนะคัปปุกะอิเดสกะเอาแก้วสีอะไรดีนะครับ สีขาวไหมสีดำไหมนะถ้าไม่มีหูเนาะก็จะเป็นแก้วน้ำที่แบบว่ากินแล้วทิ้งคล้ายๆแก้วกินแล้วทิ้งนะครับเป็นคบปุมีคับปุกับคบปุนะ